โอมชานติ วันนี้วันที่ 27 เดือนกันยายน ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน อย่าได้มีความขัดแย้งใดๆอยู่กับใคร แล้วก็หยุดศึกษาเล่าเรียน ถ้าลูกหยุดศึกษาเล่าเรียนการศึกษานี้ ลูกก็จะจบสิ้นลงไปในท้องของมายา ผู้เป็นจระเข้ คำถามของเมอรีในวันนี้ เพราะนี่ไม่ใช่เป็นสัตสังธรรมดาธรรมดา ประเด็นใดเล่าที่พ่อนั้นจะต้องเตือนลูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำตอบ ข้อที่หนึ่ง สัตสังนี้นั้นไม่ได้เป็นเหมือนกับสัตสังของโลก ที่นี่นั้นลูกจะได้รับคำสั่งที่จะกลับมาบริสุทธิ์ แต่มายานั้นได้สร้างอุปสรรคในหนทางของการกลับมาบริสุทธิ์ของลูก นี่แหละทำไมพ่อนั้นจะต้องเตือนลูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลูกๆ อะไรก็ตามเกิดขึ้น อย่าได้หยุดศึกษาเล่าเรียนเพราะอิทธิพลของความสุขหรือความทุกข์ หรือคำสรรเสริญหรือคำประณาม บาบาพูดว่า ลูกๆ อะไรก็ตามเกิดขึ้น อย่าได้หยุดศึกษาเล่าเรียนเพราะอิทธิพลของความสุข หรือความทุกข์ หรือคำสรรเสริญหรือคำประณาม จุดที่สอง อย่าได้พิจารณาตัวลูกเองว่าอยู่อย่างฉลาดแล้วก็ประณามคนอื่น มายานั้นซุกซนมากๆ ถ้าลูกบึ้งตึงอยู่กับพ่อแล้วหยุดศึกษาเล่าเรียนแล้ว มายาก็จะถลกหนังศีรษะของลูก แล้วลูกก็จะมีประสบการณ์กับลางร้าย เพราะฉะนั้นให้เอาสีหมัดอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ อย่าได้สร้างความคิดเห็นเกี่ยวกับคำแนะนำที่บาบาได้ให้กับลูก สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่แล้วก็ตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้ อย่าได้เคยให้สติปัญญาของลูกพัฒนาความสงสัยใดๆ หรือหยุดการศึกษาเล่าเรียนเพราะอิทธิพลของการพบเพื่อนหรือไม่ดี จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นลูกปัดของลูกประคำ จงอยู่อย่างเต็มไปด้วยศรัทธาและมีค่าควรไว้วางใจ จงทำการกระทำของลูกให้สูงสัก จงมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานอย่างสุดซึ้ง พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างไม่รู้ในความรู้ต่างๆของความอยากปรารถนา แล้วจบสิ้นความอยากจำกัดทั้งหลาย โดยการอยู่อย่างมั่นคงในความเคารพในตัวเองของลูก ซ้ำขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างไม่รู้ต่อความรู้ต่างๆของความอยากปรารถนา แล้วก็จบสิ้นความอยากปรารถนาที่จำกัดทั้งหลาย โดยการอยู่อย่างมั่นคงในความเคารพในตัวเองของลูก ผู้ที่คงความเคารพในตัวเองของเขาจะไม่เคยมีความปรารถนาใดๆต่อความเคารพที่จำกัด ความปรารถนาที่จำกัดทั้งหลายถูกหลอมไว้ในความเคารพในตัวเองของลูกเอง แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขอต่อสิ่งใด ความปรารถนาที่จำกัด ไม่สามารถที่จะได้รับการเติมเต็ม ความอยากปรารถนาที่จำกัดอันหนึ่งจะสร้างความอยากปรารถนา อื่นๆมากมายขึ้นในขณะที่ความเคารพในตัวเองจะจบสิ้นความอยากปรารถนาทั้งหลายได้อย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นจงเป็นคนผู้ที่มีความเคารพในตัวเองแล้วลูกก็จะมาเป็นคนผู้ที่เป็นตัวของการบรรลุผลทั้งหมดได้ลูกจะมาเป็นผู้ที่ไม่รู้ต่อความอยากหรือการขาดการบรรลุผล ใดๆคติพจน์ ผู้ที่ปั้นแต่งตัวเขาเองในเหตุการณ์ทั้งหลายได้คือทองแท้ ผู้ที่ปั้นแต่งตัวเขาเองในทุกเหตุการณ์ได้เท่านั้นคือทองแท้อัจฉะโอมชานติ